กระเป๋าเงินธนาคารแคลเรนเทลี่อบิเกลพวกเธอก็พูดเหมือนกันไม่มีอะไรนอกจากกาติดอวุธแล้วตำรวจมันเป็นย่านเมืองย่อมมีตำรวจลาตระเวนทั้งหมดตรงไปทางนี้อบิเกลฉันเพียงความเพ็นความสนใจนั่นแหละจะเป็นโอกาสให้เรานายคิดว่าไงตู้ผมคิดว่าเราจะมีทางเลือกมากนกคือเรายังอยู่เราไม่หลอดแน่ก็แต่แผนเรามีเยอะกลุ่มยอดฝีมือ เรารู้บาทีสู้พวกตำรวจเมืองนั้นพวกมันไม่รวดเร็วตัดแต่ที่เรายังทําอย่างรวดเร็วแต่ว่าเราจัดการช่วงกลางวันแบบเบ็นการฆ่นคนใจถ้านั่นใช่อย่างที่โอเซ่บอกใช่ไม่ใชเห็นด้วยเราต้องจัดการตอนคืนเราต้องเป็นเรื่องยากที่จะเข้าไปในธนทางารได้พวกทำแบบเงียบไม่ได้พวกเราถึงจะทําตัวง่ายๆรู้ฉันฉันแค่อยากให้เขาแผนไหนก็ดีทั้งนั้นถ้าเราจัดการให้ถูกวิธีทุกปัญหาที่เราเจอ เป็นเพราะเราไม่ได้จัดการให้ถูกต้องไม่แต้แบล็วอเตอร์ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด <'re> right. ไายพูดถูกไตบนธนาคารแตบนใ <this. S 1> นเป็ดน,น,น,นี่กันทุกคนพักเวต้องเดินทางตอนเช้าแต่งตัวดีๆเ <'re> right. ดินทางรุ่งเช้าเช็ดได้ครบทุกอย่างหน้าเตอะแน่นอน rob ourselves a bank and within six weeks we're living life anew in a tropical idol spending the last of our days banana farmers. let's get out of this god-forsaken place and go rob ourselves a bank this is it gentlemen และที่นี้แหละทั้งหลายเคยยินที่ไหนมาก่อนนะฮะก่นอนแล้วขึ้นกับนายจอนนายถอนใจซะแล้วผมไม่ผมแค่พยายามอยู่กับความจรงิงความจรงิงเอาฉันละเกียดคำนี้จรงิงๆช่างดูไรจินตนาการเร็วแค่ไหนเราถึงจะไปก,ก็ทำที่ราะการลงเรือ,ไป,อ,อไปทางเจดินาอ้อมไปทางแหลมแล้วเงินที่เราไวาเราจะทิ้งไว้ข้างหลังกันเหรอ ลืมซะมันจากไปแล้วนายพูดอย่างนั้นยังกับเงินมีที่เดียวในโลกเอาจามันมาเราจากคนที่เอาของเราไปนี่ไม่ใช่เมืองตาสีลศาตร์ที่ป้นเงินแค่หลักร้อยนี่ธนาคารใหญ่ประจำเม,มืองใช่ผมคนราักขาการตำรวจโฮเซ่ตะเวนดูรูทางไว้เห็นกายครั้งสุดท้าย พอสู้กับบิเกลจะล่อตำรวจไว้เราเข้าไปอย่างสุดข,ขุมและรวดเร็วจอห์นกับเลนนี่คอยดูหน้าประตูอาวียประจำทางออกด้านข้างบิลไมก้าและชาวคอยคุมฝูงชนฉันกับมาเธอจะดูผู้จัดก,การกับห้องนละภัยเข้าใจอย่างเข้าใจแล้วใช่รับทราบเอาละเอาละคุยกันพอแล้วารา,าวนงานเสร็เร็วสัลุด เราลงหน้าไปก่อนเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ไม่นาน15นาทีหรือน้อยกว่ามัน,านจะรู้เมื่อได้ยินเสียงมีปัญหาอะไรเรามาเจอที่แคมป์โชคดีนะฉลับหลุดพวกไปทุกคนผ่านสนามกันแล้ว่งหน้าไปอย่างหนักแน่นและแน่นแน,น่มีปัญหาอะไรก็ตามกลับมาที่แคมป์เราจะไปนนไม่กี่วันในโอเคนะบิวแน่นอน มันขี่ม้าไปคู่กับชาวเราไม่อยากให้ใครเห็นว่าเราวกนอกกฎหมายนี่แหละคาาบอยอีกครั้งอีกครั้งเดียวทั่วไปก็ว่าอยู่ทำไมอาจจะใส่ใส่สีดำไม่ใส่สีขาวครั้งสุดท้ายจริงเปล่าหรอ นิงไว้ทุกท่านคนในเมืองเ,องเซเดนิสเลยเอาจัด นั่นบิลผูกมาที่นี่รอแล้วใชสร้างจุดสนใจสอบหลุดโจรป้นโจรให้เรื่องผิดที่ไหนคนแบบนี้พวกนี้แหละขโมยสิ่งที่ประเทศพึงมีนิน่งไว้ทุกท่าน ตาตัวปกติเราเร่วยจาักการส่วนของเขานี่นี่ต้องได้ผลมันจะมีนัเจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งมีศรัทธา,าบ้างจรท่านใดอยากจะมาบรรทุกของทุกอย่างสันรักโฮเซ่จร <laughs> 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 gentlemen. Let's go, ladies and gentlemen. This is a hold up do nothing stupid <laughs> who do you think you are <laughs> okay now then arthur would you please have senior bank manager here open up the vault Your problem, pal. Open the vault. Come on. Oh, no. Let's make this quick. Come on. Anyway, all the drawers just get those. I need the combination for these safes. Tell them the combination. Come on. Speak. Speak or die. Now, first number nineteen. Nineteen. It go. Got it. Okay, now, what's the second number? Seventy two. Seventy two. Okay. There should be one more number. I ah, look out. Fifty four. I see. You get that, Mr. Fifty four. Yep. Okay, I'm in. Okay, but they were a Would you look at that? on? มามีป okay. ัญหาแล้วนุนจะเข้าไปกันโอเคเฮ้ยเห็นอบิเกลดดออกมาหนิซะออกมาเดี๋ยวนี้จมีใครบอกมันัไปล้างบ้านคอนต้ก่อนนะดัดคุณเิลตันปล่อยเพื่อนผมซะ อื่นเพราะเขาจะถูกยิงโดยไม่จำเป็นเป็นของนายมันจะต้องทำด้วยนขั้นขอมิลตันมันจบแล้วไม่มีข้อเสนอท่นที่นี่มรลิกันเราตกลงกันได้เสมอฉันให้โอกาสแกมามากพอแล้วยิงเหรอโอ้ mày ngồi yên đây hồ nên có sân đường kè đất hồ sê chạy แม่งยิงโฮเซไอ้เวนจ้าดียังไงมายิงเฮ้ยเกนคูเฮ้ยเกวนจะลงมาอะเถอเองอยู่ดีไหมแค่ตอนนี้มาตรงนี้ ได้ไม่ได้เอาหนี้่อนโอเคโอเครับได้ำไหมข้อเถอะต้องมีหน่อยบอลไสไปูเรื่องนี้นเหรอ

เอาเลยหรือเปล่าอี่โดนตุ๊กตาโอ้ยเขาปากแดกกระสุนของทิ้งนั่น มึงยิงโฮเซตตายต้องบุญอะตุ๊ยยยูดีไหมโอเค,ออเคตอนนี้มาตรงน,นี้ มีทางเลือกเราต้องออกประตูนั้นเอานี่ไปเปเระเบิดกำแพงให้เป็นรูโอเคตอคบได้ไหมครับอัยลบว่าเธอไม่รู้เราจะตั้มได้แค่ไหนดัดเราจะกำลับบงอยู่ อันเธอเปรียวบนหลังคาเราคุ้มกันพวกเราทางนี้อาวรีบหน่อยรีบหน่อยอ่ะเธอรีบหน่อยเร็วเร็วเพื่อน Oh, we do I get a little bit of him. We lost control of the bank. The others are trying to hold them off. Okay. เร็วเข้าเร็วเข้าพวกอาร์เธอร์เราเส,สียจอนตายเหรอถูกจับชื่อว่าอะไรชื่อว่าไงผมคิดว่าเราพยายามข้ามทางหลังคาไปเออคุณมันไปเลยไปเลยต้องวิ่งแล้วตามเบนนี่ไปเดอ,อดันที่ดันฟ้า เดนนี่ s <S เขาตายแล้ว, oh, God, no. ลวเจ้าไม่มีอะไรจะทำได้แล้วเราต้องไปแล้วเดนนี่ตายเยเราเจอกันเดนนี่โอ้ย มาทุกคนต้องเข้นไว้เงียบๆไปเรื่อยๆให้เราได้ตายกันที่นี่ไม่กี่นาทีนี่นอาชนันมาทีละคนอาเธอะมาะคนต่อไปไปต่อเรื่อยๆเร็วและเงียบโอ้ยมันเยองที่อยูมาก Hmm. If we can get into that building, Shit. Looks like they're heavily patrolling around here. We can get in here. In here, come on. Oh. Uh, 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 I don't believe it. I'm just feeling we were coming just like run. Your ferry job in Black Wall ain't nothing like that. i you something แล้วไงต่อฉันไม่รู้ฉันไม่ท้งมองไม่ตำรวจเต็มหมดแล้วเราต้องอยู่ที่นี่กันนานเท่าไหร่ชั่วโมงสอชั่วโมงคือเรากลับไปแคมป์วมันโคงรตามตามพวกเราทุกคนพวกเราจะตามดูตามถนนไปฉันรู้แล้ว เรือไงาะคว่าไงพวกเราอยู่ที่นี่จนค่ำดังนั้นเราย่องไปที่ท่าเรือแล้วพาตัวเองไปจากที่นี่ใช่แต่ไปไหนที่ไหนก็ได้ฉันรู้แค่นี้เราหนีไปเรากบมดานกลับมาคนที่เหลืออีกสอามอาทิตย์เราว่าคงตามนั้นหรือไม่ว่าเราก็ตายถูกที่สุด เราทุกคนสงบใจไว้เช่ยฉันหมายถึงดูเสารูปเราสิเงินได้ไหมวะ